สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้มาอยู่ที่แปลงหญ้านาหนองพุก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ว่านเฮาก็ได้มาทำการ ปล่อยน้ำเข้า แปลงหญ้านะครับ ว่าน คิวหญ้าแพงโกล่านะครับปล่อยน้ำเข้า ใส่วิธีการสูบลาดนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสามแปลงเลยนะครับเปิดหมดมือหมดเว้น ว่านก็สิครึมๆแดดๆนะครับโซลาร์เซลล์ก็สิมีจังหวะ ไหลคอยไหลแห้งนะครับ มื้อนี้ก็เลยย้ายนะครับ ย้ายจุดปล่อยน้ำมาไว้ที่แปลงหญ้าในนะครับข้างกัน นะตอนนี้นี่ สภาพก็ครึมๆนะครับแต่ว่าน้ำก็ไหลแล้วนะครับ ก็จะปล่อย ไว้ให้ขังทั้งแปลงเลยนะครับ จุดปล่อยของเรา ตอนนี้ก็มีน้ำ ไหลอาบไปในแปลงแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ หกโมงกว่าๆนะครับน้ำก็ไหลประมาณนี้แหละครับ ปล่อยเป็นจุดไปเลย แล้วก็เขาไหลไปนะครับ ช่วงนี้อากาศก็จะเย็นๆจักหน่อยนะครับ เริ่มหนาวแล้ว สภาพหญ้าก็สิชะลอโตนะครับช่วงนี้ อาจสิบ่ได้ความยาว แต่ว่าเราก็ ปล่อยน้ำเข้าไว้นะครับให้มันได้ความชุ่มชื้นนะครับให้มันมี สีเขียวจักหน่อย หลังตัดแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยเอาน้ำเข้า นี่หญ้าในที่กำลัง ปงขึ้นมานะครับแทงยอดขึ้นมา ความหนา อาจสิสู้แพงโกล่าบ่ได้นะครับ แต่ว่าความยาว การเจริญเติบโต จะไวกว่านะครับรอบตัดก็จะไวกว่าแพงโกล่านะครับ สำหรับหญ้าใน แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็วางแผนไว้นะครับ เพราะว่ามี งัว จะคลอดช่วง เดือนพฤศจิกายนนะครับ กลางเดือนไปหาปลายเดือน ก็จะได้เอา อาศัยหญ้าแปลงนี้นะครับสำหรับตัดให้งัวแม่ลูกอ่อน ช่วงนี้ก็เลย ต้องบำรุงจักหน่อยนะครับ เอาบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ มาเลาะเบิ่งแปลงหญ้านะครับ เบิ่ง โซลาร์เซลล์ว่าโซลาร์เซลล์ทำงานบ่นะครับ เพราะว่าเปิดไว้ฮอดเวลาเขาก็ เฮ็ดติดเองนะครับ มีแดด มีแสงเขาก็ดูด แล้วก็ส่งน้ำมา เขาก็วางแค่จุดไว้นะว่า เขาจะปล่อยลงแปลงใดนะครับ เอาก็ ใช้วิธีการลดต้นทุนโดยการ มีแปลงหญ้านะครับ ให้หญ้าเป็นอาหารหลักนะครับ ลดอาหารข้นนะครับ บ่ได้ บ่ได้บำรุงหลายนะครับ สำหรับ การเลี้ยงงัวต้นน้ำนะครับ เลี้ยงงัวแบบอยู่คอกธรรมดา บ่ได้ขุนบ่ได้อิหยังนะครับ อยู่นี่ แปลงหญ้าในนะครับ อันนี้ห้อยงัวน้อยนะครับ มาลง มันก็มาไล่กิน ยอดหญ้านะครับ ช่วงนี้ก็ใส่ขุมใส่เมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่ได้เข้ามาแปลงแล้ว เตรียม ฝึกเสือกไว้นะครับ ซ้ำ เกี่ยวเข่านะครับ ก็จะได้มีพื้นที่ล่ามนะครับ ให้มันเป็นเสือกนะครับ เอาบรรยากาศเช้าๆนะครับ ของแปลงหญ้า มาฝากพี่น้องนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ผู้ มีแปลงหญ้าผู้ หาหญ้ายามเช้านะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขออนุญาตจบการรายงานผล แต่เพียงเท่านี้นะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ